ตามตำแหน่งต่างๆเนี่ยจะมีการใช้สีเหลืองไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของปุ่ม ปุ่มก็จะมีการใช้สีเหลืองเช่นกัน สีเหลืองตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีเหลืองที่ดูสดใสแต่เป็นสีเหลืองแบบด้านนั่นเอง นี่ครับ สำหรับวัสดุนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ mineral glass ตัวเรือนจะเป็นเรซินทั้งหมดและในส่วนของปุ่มนะครับจะเป็นปุ่มที่ทำมาจาก stainless steel ทั้งหมดเลย นี่ครับนะครับนี่คือสายของเขา นี่ที่ละสายนะครับจะเป็นโลหะรมดำซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันทำออกมาแล้วแบบ ดูเข้ากับนาฬิกาดีอะมันดูดุดันดีนะครับเห็นไหมสีดำตรงนี้มันจะเข้ากับสีเหลืองในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเลยและตัวเรือนที่เป็นสีดำ บอกเลยสวยมากนะครับรุ่นนี้ นี่คือสายของเขาด้านหลัง จากประสบการณ์นะครับที่ได้เล่นนาฬิการุ่น GW 9004 มาบอกเลย GW 9004 เนี่ยเป็นรุ่นที่เสียยากมากๆแล้วก็ใช้งานได้อย่างทนทานและดูฝาหลังครับเพื่อนๆ ฝาหลังเนี่ยจะมีการใช้โลหะที่เป็นขัดด้านแล้วก็ขัดแววอยู่ซึ่งผมมองว่ามันสวยงามมากนะ